สนับสนุนโดย Lenovo Banana ไอ ที ไอ ที Easy for you เรื่อง ไอ ที ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ หลังจากที่สามารถ i-mobile ชิมลางด้วยการนำ Xiaomi สมาร์ทโฟน สาม รุ่นใหม่มาทดลองจำหน่ายในประเทศไทย โดยเล็งเห็นถึงศักยภาพของความเป็นเจ้าตลาดสมาร์ทโฟนอันดับ ห้า ของโลก อีกทั้งยังเป็นผู้นำในการพัฒนานวัตกรรมทางด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า ไอ โอ ที ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และถูกมองว่าเป็น Apple แห่งเมืองจีนเลยก็ว่าได้ ซึ่งสอดคล้องกับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และสรรหาผลิตภัณฑ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูง ในราคาที่โดนใจผู้บริโภคของ i-mobile เอง โดยผู้อำนวยการกลุ่มงานการตลาดสามารถ i-mobile ได้กล่าวว่าในเบื้องต้นสินค้าที่จะนำเข้ามาในช่วงแรก ยังคงถือได้ว่าเป็นรุ่นเรือธงของ Xiaomi ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นาน นั่นก็คือรุ่น Mi Note สอง ตามมาด้วย Mi ห้า เอส แล้วก็ Mi ห้า เอส Plus ซึ่งเจาะกลุ่มผู้ชื่นชอบสมาร์ทโฟนที่โดดเด่นด้วยเรื่องของดีไซน์ มาพร้อมเทคโนโลยีระดับสูง ทั้งหน้าจอโค้งด้วยเทคโนโลยี โอ แอล อี ดี กล้องคู่ สิบสาม ล้านพิกเซล Dual Camera เทคโนโลยีสแกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic รวมไปถึง Dual App แล้วก็ Dual Space สามารถใช้งานโซเชียลแอปพลิเคชันพร้อมกัน สอง Account และแบ่งพื้นที่การใช้งานได้ สอง Space ซึ่งหลังจากเปิดตัวไปได้เพียง สอง อาทิตย์ครับ สินค้าล็อตแรกในสต็อกของ i-mobile ได้หมดลงอย่างรวดเร็ว โดยได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด นอกจากนี้ยังมีบริการหลังการขายที่น่าเชื่อถือนะฮะ กรณีตัวเครื่องมีปัญหาสามารถเข้ารับการเปลี่ยนเครื่องได้ภายใน เจ็ด วัน และกรณีหมดประกันสามารถส่งซ่อมได้ที่ร้าน Open by i-mobile Shop หรือว่าร้าน Open ที่เป็นศูนย์รับฝากเครื่องซ่อมทั่วประเทศ โดยคาดว่าอีกไม่นานจะมีรุ่นใหม่มาให้ สองถึงสาม รุ่น นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ทีมงานนำมาฝากกันครับ อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE ที วี ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ